เทียปันเจียนพร้อมด้วยคุณนิชาเชียกินอารีพร้อมด้วยอาหัวและเจ็ดกี และก็เอ็ดดี้ นะวิตา พร้อมด้วยคณะลูกศิษยานุศิษย์ทุกผู้ทุกท่าน นะบอกว่าจะเป็นการสร้างพระกิ่ง มหาจักรพรรดิ โดยการการจัดสร้าง ของครูบาเองโดยมอบหมายให้คุณบอลศรีราชา นะลูกศิษย์ทุกท่านทุกคนที่ได้เอ่ยน้ำก็ดีบ่ได้เอ่ยน้ำก็ดี นะถือว่าได้ร่วมบุญร่วมกุศลมหาทาน ครูบาเกิดมา อายุสี่สิบเจ็ดปีละ บวชมาสามสิบห้าปีละ วากากาแก้วเขาก็สร้างวัดสร้างวา สร้างพระศาสนา เขาก็ต้องการอย่างในโลกใบนี้นอกจากนิพพาน อันเป็นสุดซอยแต่ถ้าเขายังไปบ่ถึง เขาก็ขอปิดประตูอบายสร้างบารมีธรรมไป โดยจะนำลูกศิษย์ลูกหา ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเขามาสร้างม่อนสายทองที่นี้เป็นระยะเวลาสองปีปลาย ที่ท่านทั้งหลายได้หันอยู่นี่ ก็อาศัยกุศลจิตเจตนา โดยมีศรัทธาเก้า ลูกศิษย์ต่างประเทศพร้อมด้วยประเทศไทย ได้หายหอมกันมาคนละเล็กคนละน้อย ถามว่าครูบามันเอาตังค์ไหนมาแจก จะไปว่ามันจะเป็นบาป เขากลัวสู่เขาเป็นบาป ตังที่ได้มาเป็นตังอันบริสุทธิ์ ไม่ใช่กล้ายุกล้ายามาแจกนี่ เป็นตังที่ศรัทธาลูกศิษย์ลูกหา ปูจาพระกิ่ง ที่วันนี้ ก็จะมีคนที่จะเป็นเจ้าของประมาณสามร้อยกว่าคน โดยปูจาในพิธีนี้สามร้อย บาท เดี๋ยวลูกศิษย์ลูกหาเขาก็จะปล่อยโอกาสให้คนที่มานี่ได้ แต่ส่วนเต็ม สร้างสามพันกว่าองค์อันนั้นเป็นเจ้าภาพไปเรียบร้อยแล้วเอาเงินส่วนนั้นแหละมาแจก ทั้งหมดล้านกว่าบาท ล้านก็ได้ผมหัวแจกก็ได้นับ แล้วคุณโทมัสถวายมาเห็นห้าแสน ก็เป็นล้านห้า ไปทางใดห้องของหัวก็มีนะ การแล้วก็คือแล้ว โดยจิตใจผ่องแผ้วยินดีละ วันนี้ เขาก็ในฐานะเขาก็จะอำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้มาในการในงานเขาในวันนี้ โดยเจ้าภาพเก้าเจ้าสถาการได้มากี่มาการ ขอทุกคนทุกท่านจงมีความสุขกายสบายใจ พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พ้นข้อเหตุเวรภัยอันตรายอย่าได้มากายไกล ตลอดจนถึงท่านทำกิจการงานใดขอกิจการนั้นนั่นจงสำเร็จสำเร็จผล คือบุญบันดาลบันดลให้ท่านได้สมปรารถนา ที่เงินก็ได้เงินที่ทองก็ได้ทองเงินไหลกองคือทองไหลเข้า อย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครคิดดี พูดดีทำดี อย่าไปเถอะ สิ่งทั้งหลายเทวบุตรอยู่ฟ้าเทวดาอยู่หนแห่งห้องเปิ่นตึงหู้ผีสางตึงหู้ นะบ่หู้แต่คน ที่บ่อยากจะหู้ คนอย่างเฮา เกิดมาในโลกใบนี้โลกกระทำแปดดีเขาก็ว่าบ่ดีเขาก็ว่า เพราะฉะนั้นดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ใครจะดี ใครจะชั่วอยู่ที่ตัวเองไม่ใช่ได้อยู่ที่คนอื่น การฮือปัจจัยว่าข้ามีนัก ข้าหลอข้ามีนักข้าบ่ฮือ เพราะอะไรอย่าง ถ้าจะไปจะแปลงนี้กับปะเลอ จะเป็นปันล้าน นะถ้าหลอมันเออหลอแปลงแล้วก่อนไปฮือมันไม่ได้ฮือ บางห้องล้อถูกหวยก็เนี่ยครูบาจะมาทำบุญเอาสาธุ กูล้อแล้วล้อแหม เข้าอีกค่ะ วันนั้นมาคนหนึ่งเขาเอาแต่แต่แต่เขาเล่าเขาลือกันว่าครูบานี่ฮือเลข บอกมีเขาว่าเขาบอกมีแต่แต่ บอกหูมีแต่สามตัวหกตัวก็ได้หมาแมวนะเขาก็เอาบ้านผมก็ไม่เปลือละเอา ผมอู้แต้นะครูบา ข้าก็อู้แต้เหมือนกัน จะขอเลขเขาได้ ผมได้ผมผมถึงมา จะเอาจะไหนกับมันหรอ เอ๊ะอย่างเงี้ยจะได้ดีจะให้กูนี่มันไป ผมนำมนต์มันก็บอกไป เออเอาอันนี้ไปเอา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 มีอันนี้อยู่มีอันหนึ่งนี่วัตถุมงคลนี่มันมีอ่านนัมเบอร์อยู่ฮะเลยไปขอเขาเดี๋ยวเลยนะ โอ้โหหายเซ็ต ทุกข์ทุกข์หัว จะเอาจะได้ เฮาแบบบางครั้งบางทีมันจับมันแม่นเฮาไปใจหูถ้าเฮาหูแล้วซื้อคนเดียวหมดอ่ะ มันต้องจำเป็นต้องสูมาตานะ ถ้าจะซื้อตัวละล้านคน มันกุ้งกี่กุ้งตานคน เดี๋ยวจะขายบ้านขายแม่ขายบ้านขายอันกี่ของอีแม่มาแต่ง อืม นั่นน่ะมันมาจริงมันเกี่ยวได้ไปสูตรของเจนี่เนาะโลกไทยมันมันแต่เขาทำเอาเตอร์ความดีนั่นน่ะ เขาว่าพระเจ้าตัวนี้มันบ่ดีนะ อุบาสกมันบ่ใจดีนะสู มันเอาสตังค์ก็หนีนะมันสร้างวัดแล้วมันเอาสตังค์หนีไปพุทธ โอ้โห กัดอกกัดใจ ศรัทธา สร้างวัดสามสิบกว่าล้านก็มีไฟหัน เออ มันเป็นอย่างนั้นเทวดามันหันถึงนั้นมาสร้างนี่ได้ เดี๋ยวจะสร้างนี่ให้มันใหญ่ แล้วให้มันได้ดูต่างหญิงดูต่างการนี่ เดี๋ยวนี้มีศรัทธาเก้าเขาละ มีข้าบดีเศรษฐีผู้ใจบุญทั้งสิงคโปร์ทั้งมาเลทั้งอินโด ทั้งลาวทั้งพม่า ไต้หวันจีนมานี่หมดละ เดี๋ยวนี้นะ ใจเวลาสร้างนี่สองปีไป บางของหมาพระเออพระว่า เข้า เข้าอุบาอันนี้แข็งเห็นไหมออย อืมกับแข็ง แม่แต่เทนะกับเทวันว้านี่นะนั่นนี่กับเทสามวันสี่วันนี่นะที่สุนังอยู่นี่นะ เออ เออเทวานไว้เนี่ยเทวดาเป็นนั่นออกคนปันนี่นะ เทวดาก็จะจะนำเศรษฐีผู้ใจบุญมา มาสร้างมาแบ่ง สตังค์ครูบามีเจ้าใดก็คือจะสร้างการขึ้นนั่นนะ ใครก็ต้องคิดมายืมสตังค์เอาเด้อเอาบอกไปก่อนนะอืม ก็ใจเม อืม ยังเป็นนี่ล้านนั้น วัสดุก่อสร้างอยู่ข้างนั้น เป็นนี่นี่มันใจนำมันมันตั้งใจเดี๋ยวมาได้ปฏิว่ามันเป็นนี่แล้วว่าเอามาแจกให้มันมาหมดเห็นจ้า จ่ายนี่ก็มาจ่ายมันมาจ่าย มันมาตั้งใจเปีย มันมาถึงวันเวลาที่มันเอาเปีย อันที่สิบหกคุณ จัดอีกมาจัดอีก จะไปว่า เกิงเหรียญเปิดเอาเบียร์หนึ่ง อืม จะให้จะบาทจะนั่งกัน วันที่หนึ่งก็วันที่สิบหก ถึงตัดอีกมาละ ล่าง ไผที่หู้ว่าเขาสร้างจะได้เขาอยากจะได้เนาะคือไปถามคนสามคนคือหนึ่งคนจ่ายสตางค์เขาคนที่ร่วมทำบุญมาสอง คนที่ขายวัสดุก่อสร้างสามผู้รับเหมา ถูกไปถามมาเถอะว่าครูบาจ่ายสตางค์เท่าไหร่ ถ้าไข่หู้นะว่าครูบาจ่ายสตางค์เท่าไหร่ต่อเดือนเนี่ยไปถามสามคนนี่เนี่ย คนอื่นอย่าไปถามนะเจ้าบ้านอย่าไปหาถามนะ มันบอกโหแล้วมันลาไปเลยอ่ะ มันบืนปากไป เขาว่าเขาว่าเขาจำห้องอย่างมั้ง ย่างเด้อเด้อมันจะเป็นบาป ย่างเด้อเมืองเงาสุมาเด้อข้าก็เป็นคนเมืองเงานะด้วยกำเนิดเมืองเงาเป็นมาเช้าปาก แต่หุ้มหัว จะไปเล่าให้เย็น ไปเล่าให้เย็นอืมเนาะ เป็นอย่างนั้นเราดีก็ดีเราให้ก็ให้ตามใจสนใจผู้บ้านจะสนใจนะกูได้แค่มาอยู่นี่มันสนใจแล้วใครจะว่าข้าดีก็จ้างข้าก็ไปจะได้ เนี่ยอย่างใครจะว่าข้าให้ก็จ้างข้าก็ไปจะได้สนใจดีให้อยู่ในตัวข้า ทำจริงๆเนี่ยจริงๆเขาไปยิงว่าข้าไปยิงเนี่ย อืม เป็นอย่างไร อดเอา อดเอา อ๋ออ๋ออ๋อ มันเกเลขนะ อ้าวข้าจะแผ่เมตตาหยัดน้ำเด้อ อิมังตานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจจอิมังศีลากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจจังอิมังภาวนากัมมังปานาปัจจโยโหนตุโนนิจจังยังกินเจกุณตาละกันตัปปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังบุญญังโนอนุโมตันตุโสนันตุปนโตเยนเทวะอัตตามิงคาเนอาติตาตาติกายุกาสตาโหนตุสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานัง อารันโตมาตาปิตาสุขิตาโหนโตตุขาปะมุญจันโตสัพเพอาติกาสุขิตาโห นตุตุขังมุนจันโตสัพเพ อายาติกาสุขิตาหนตุตุขังมุนจันโตสัพเพนักขัตตาสุขิตาหนตุตุขัง มุนจันโตสัพพะ ทุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุตุขาปะมุนจันโตสัพเพ เทวาสุขิตาหนตุตุขาปะมุนจันโตสัพเพ ยกา
สุขิตา
หนตุตุขาปะมุนจันโตสัพเพภมมาจตุโลกปาละสุขิตาหนตุตุขาปะมุนจันตุสัพเพอาจาริโยอุปัชฌายะสุขิตาหนตุตุขาปะมุนจันตุสัพพะสัมปตินังสามิสันตุโว อิมินาธัมมาสาสเย นะอิมาสเม พุทธัสสะเน นิพพานังปะโพรยา มิอนุภาเว นามาอุบาสกาสัจเจนิพพานังอธิกาส ยาปัญญาวัสเม วิสาลาโต สังสาเลโตปิสังสาเลกุเล อุตตมะเกอาหังยาธาอาริยเมตโยพุทโธเมสันติอนาคเต หัมปิสาสเนจาโตปะปะจา ทินาสันติเก ปัญญาวาอิติสัมปันโนปะกะโต อิวาจันติมาทานยาภิกตาตาเยสาสเนนิยานิเก ติมโนปุปังธมาธัมมามโนเสตามโนมยามนัสสเต ปัสสเน นะปัสสติวา คารโรติวาตโตนังสุขามาเนวาติสายาวา อนุปายเน อโลกายาปาลมาลา ปัสสันเต ปาลามังทานังวิสาสะปะมายานิพพานะปะลมังสุขังกุโส นี่ที่นายมีใหญ่มีนามเฮาคาสัตตกาได้สร้างบารมีมาหลายแสนกำพาตั้งทิ้งตั้งลุงนายเจมทิ้งเจมสร้างเจมจัดเจมโคนวินยาจักรวาในจักรวาลาอนันตจักรวาลาตั้งเจงแกนต่อหงหงจงจงสาธุอนุโมทนาได้ฮับกุศลผลดีเพ่งเพ่งกันเชงเชงสักกำลอยขาโน สาธุสาธุสาธุตานาแมศีลาแมภาวนาแมเขาเจ้าคาตั้งสิ่งตั้งโลกอย่าตกองตกหายที่หิมลำลายคนหิมลำลายจัตวาหิมลำลายย้อนฝากฟังไว้ในหมากหูใจเฮาคาต่อเท่าหอที่สอดเสอสาอัมมาตานิพพานาอีกาเจนสักกำลอยคานอ สาธุสาธุสาธุสุนันตุปนโตเทวะสังขายโยฟังดูลาโมนาลานารินินทาภมยมมาลาตังเจียนเจียดเปิดสุวรรณตังกุมพันตะกุมพันทิอาสุลาสุลินตังไตนางนาไทยธรณีนายนางเสือกุตาอามาตยมมาราเท้าราชาภมมาภมมากายาโยเทวาพุทธ วาดาตนลักษายังไม่มีโคดและอาลาตนลักษายังม่อนสายทองโพธิสัตว์เจ้าที่นี้เป็นประธานตนรักษายังสนามคำอยู่ในอากาศตนรักษายังบาทพระธาตุและเจดีย์ตนรักษายังสาลีบุคามีทุกแก่ตนรักษายังเขตให้และแน่นนาตนรักษายังเคหาและแก่นบ้านรักษายังหยาดน้ำแต่สีเมืองกินนารีโรคาเรือมารอดปั๊มปาตาจอดเสียงซ้ำไปต่ำใจตั้งมวนตั้งแต่เมตีตานาถึงภาคาวาพมลงพมลงกว้างขวางอานันแสนโกฏจักกาวานาที่สุดที่เสียงบ่ได้ขออันเชิญสู่เจ้าตั้งลายจึงจะเชิญชวน มาพิธีปาตาอนุโมทนาสาธุชื่นชมบานแห่งบุญศีลจินตาแห่งผู้ข้าตั้งหลายในที่กระพังวันนี้ยามนี้แต่กาลวา นสาธุเอาอธิษฐานขอพรของใครของมันเนอสาธุอาจโยโนปันเตอาจธรรมยถาปริยถามุระเหยถากุสเรยมยังปันเตพุทธธรรมะสังฆกัมมัฏฐนังอุปจริยาปัจเจกพุทธิสัตริยาสังฆเทสุปัจจรัตเนสุอาทิเทวานกเทวาปัจจุปเทวากายนวาวจยวามนัสวะปะปะทังวาสกรินาเตสังโนปันเตภะคะวะจยังอาจยะตุปฏิกทันตุอายติสมรายติสังวริสามินะพุเทวังกริสามิสัพพังโทสังฆมันตุโนกัมมจิโตกัมมจิตังกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังปัญจมังอกุศลอววิตังโลภจิตังโทสะจิตังโมหะจิตังมนะจิตังทิฏฐิจิตังอเนกจิตังอนุปทาจิตังสัพพะปะปังอันว่าบาปทั้งหลายสัพพะเวระอันว่าเวรทั้งหลายสัพพะกัมมังอันว่ากรรมทั้งหลายสัพพะโทสะอันว่าโทโทสะทั้งหลายสัพพะพยาธิอันว่าพยาธิโรคาทั้งหลายสัพพะอันตรายว่าอันตรายทั้งหลายวินาศสันโตจงระงับกับหายไปอาเสสโตอย่าได้เสสรอเดเตสทาสุธิขอความสุขความสวัสดีภวันตุโนจงมีแก่ผู้ข้าทั้งหลายนะปะทานิการตุเมื่อเตสีวริ เทโรเทวทานรปุจิโตมหาลาโภมหาลาพังภวันตุเมขอจงลาภลาภาสักการะอันใหญ่จงบังเกิดมีมาแก่ผู้ข้าทั้งหลายได้กำจูศาสนาตลาดตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานแด่เถิดสาธุสาธุสาธุเอาเต็มดามันอันโมทนาสาธุจินสมบัตินะ